สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาที่วัดปู่วัดป่าอุดรครับ งวดที่ผ่านมาเลขปูกับเขาครับ แต่ว่าพศกับบ่ได้มาตามครับ พอเดินทางไปไกลไปทางอีสานใต้ครับ ก็เลยบ่ได้มาตามแนวทางของปู เขาตรงๆครับสามตัวแตกครับ แปดเจ็ดสามครับเด็กปู่วัดป่าอุดรครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อครับบ่ได้มาตามปู่เพิ่นครับ แต่ว่าเมื่อนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ เป็นโอกาสดีของพี่ของน้องครับพศก็ได้มาตามปู่เพิ่นอีกครับ จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ท่านใด กดติดตามกดติดตามมาไว้ครับ พี่น้องครับ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องครับนะตามพศมาครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันว่างวดนี้ ปู่วัดป่าอุดรเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ตัวแตกแล้วบอกปู
โอ้ยเบอร์โทรข้างนอก
ปาดปาดปาดคือโพดขึ้น
กราบนมัสการ
ปาดโทษปาดโทษ
เอออ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
เจริญพร
นมัสการครับปู
บ่มีหยังเด้ เพิ่นมาให้เลขซื่อๆก็เลยไปซ่องบอกทั้งช่องเขามาไปถ่ายทำอยู่เอเนี่ยสนอก
เพิ่นให้แตกตึมเด้
เออไปถ่ายทำอยู่เอก็
อันนั้นแตกตื้มอีหลีเนาะปู่เนาะ
เบอร์เอก็ เบอร์เอก็สิบเจ็ดนะ ไว้ออกมาก็สิบเจ็ดเต็มๆแล้ว
โอ้
ห้าห้าก็เต็มๆมันประหยัดไฟนะ
ค่ะโอ้
ครับ
เบอร์ห้าห้าแล้วก็ห้าห้าประหยัดไฟนะอยู่เอนี่
แม่น
เออ
ไหม
แม่นอยู่อีหลี
เออ เข้าสองงวดพุ่นแล้ว
ภูมิเพิ่นให้คักเนาะค่ะปู่เนาะ
เพิ่นจนบอกว่า กูนี่ละไปเห็นให้มันดังมาซั่นว่า
โอ
ว่าเพียงแกก็บ่เป็นหยังนี่แอก็บ่เป็นหยังใส่ไฟก็บ่เป็นหยังเออดีๆอยู่
้ ค่ะ
ตอนไปขอเพิ่นนี่นะตอนตอนมือเออนั่นล่ะนั่นล่ะปู่อยากให้โยมนั่นล่ะ
ปู่อยากบอก
แม่นแม่นแม่นเพิ่นมาบอกคักๆแล้วเพิ่นว่าอยู่เบอร์โทรศัพท์นะนั่นล่ะปู่อยากให้ลงนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ปู่เพิ่นก็เบิ่งพุ่นอยู่แม่หันนี่พุ่นบัดนี้แม่มันนี่ซั่นดอก
เสียดายเนาะค่ะปู่
เออจังได๋สิงสิได้เนาะบัดโทรไปหาพ่อแอก็จ้อยแล้วจ้อยอีก บ่มีฮอดนั่น
เบอร์ยังเปลี่ยนดูว่ะ
ไม่สามารถติดต่อได้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
โทรไปหาแม่รัดบัดนี้ก็ว่าคือกันโทรไปหาน้องเบลติดอยู่ก็บ่รับบัดนี้
อยู่นำกัน
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้ซั่นดอก
ค่ะ
น้องเบลก็ไปน้ำกันไปอีสานใต้ปู่
เออก็เลยว่าโอ้ยบัดลืมคิดพ่อพ่อสอบัดนี้
ไปน้ำกัน
นั่นล่ะแต่ว่าลืม
ครับ
ลืมคิดพ่อเออ
ก็บ่แน่เพื่อผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ
บัดนี้
เพราะว่าผู้ได้เมียมแล้วไว้เมียมซื้อแล้วไว้อยู่นะ
เนาะค่ะ ค่ะ
ครับ
บัดนี้สิโทรหาปูดอกบัดนี้
ลืมลืมลืมบ่ได้เออ จำได้แต่แม่รัดมานี่นั่นล่ะเพราะว่ามึงสิเน้นให้แตกบัดนี้แล้วนะนะได้ใจน่ะนะ
ค่ะ
ขั้นเขียวแห้งนะ
ขั้นเขียวคักๆ
เออเพิ่นมาให้คักปานนี้นะ
ปูขั้นแขวครับ
ขั้นเดียว
เพิ่นมาให้คักๆเนาะเพิ่นมาบอกว่าอยู่เบอร์โทรศัพท์คักๆเนาะ
ครับ
ถ้าคันปู่โทรเร่งๆเพราะปกติแต่ละงวดปู่ก็โทรแค่เที่ยเดียวหนึ่งสองเที่ย่กันบ่นี่ก็แล้วแต่นี่ปู่โทร
แม น เออ เล่งกันแล้ว
สองสามเที่ยสองสามสาย
ก็จังไดก็บ่รับจน
ขั้นเขียวเนี่ยอยากบอกแห้ง
ทุย เออ
ปูจนขั้นแขวเนาะ
เออท่านว่ามีรถสิขี่ไปบ้านกันไปแล้ว
โอ้ขั้นแก้ว
บ่มีรถซื้อๆดอกเอง
ก็มีรถขี่ไปแล้วเนาะค่ะปู่
เออ ก็มีรถนี่จ้างคนขับไปนั่นเลยวะ
โอ้ผู้ใดกองโจโก้มาออกป้าย
เออ เฮียนพลอยฮะแม่รัดบัดนี้อยู่ไสสิน้ำหอดเฮียนพุ่นล่ะ
ครับ
มาออกป้ายแดงให้ปูเนี่ยเด้อผู้ใดกองโจโก้เนาะ
เออ เออ ยังบ่ไปกันยังไงป้ายแดงกันสามตัวตรงๆเนาะ
ป้าดเนาะปูกล่องจุ่มกลุ่มอยู่ในเงินมัน
ว้ายทางประเทศโทรมาเนาะ เลขออกสี่โมงแรกกันเออปูว่าซั่นว่าได้น้ำปูอยู่เด้อว่าซั่น ได้ทั้งล่างทั้งบนว่าซั่น ทั้งสามตัวว่าซั่นกองโจโก้ได้ปูว่าซั่น
อยากพ่อเด
สะอ่อน้เนาะค่ะสะอ่อนน้ำเพิ่น
ปูอยากพ่อเด้เฮ็ดจังได
ไว้ก็ลองเมืองนั้นต่างประเทศเนาะ
ครับผม
กองโจโก้มันสิน้อยบ่
เฮ็ดจังไดสิมีวาสนาได้กองโจโก้เนาะบาดนี้เนาะ
เอาเบอร์โทรให้ปู เบ้าน้ำทั้งช่องนี่เด้อเพิ่นกำลังถ่าย
การปู
เพิ่นเป็น
เออหลายช่องนี่ปู หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพิ่นเป็นโยมเป็นฆราวาสเพิ่นนั่นน่ะ
สาม หกเจ็ดแปดเก้าละปู
เออ เพิ่นเป็นปู่เป็นพระเงอเป็นโยม
เป็นพระเป็นพระเป็นอาจารย์ปูเนี่ยเป็นพระ
ค่ะกราบนมัสการค่
กรารนมัสการ
กราบน
ะ
ค่ะ
มัสการครับ
เออหลายช่องนี่ปูหลายช่องเออหลาย
เร่ง
เร่งเสียงเนี่ย
ช่อง
เปิดเสียงหน่อยนะปู
ปู่ ปู่เร่งเสียงเนี่ยจ้ะ
ฮะเรื่องเสียงที
ค่ะ
เปิดเสียง
เปิดลำโพงนำ
เปิดลำโพงเลย
ลำโพงเปิดแล้ว
โอ้จะได้ละ
ลำโพงเปิดแล้วมันเต็มแล้วสัน
เปิดแล้วเนี่ย
งาน
โอ้เป็นโชคดีได้ยินเสียงมันปู่แก้ว
ปูแก้ว
เออ อะไรยินได้ยินได้ยิน
ปูปูว่างว่างเลยปูว่างไว้นี่
มันมีสายเข่าน้ำซื่อๆหรอก
ครับ ครับ กาบ่ได้ดอกปูแต่ว่าก็ดีใจนะผู้เพิ่นหมานอยู่ปู ครับ โอ้ยสาธุปู
แล้วแล้วมันจะได้ตลกมาทางนี้มาทางนี้ เออเออเออ
<laughs>
เออพอน้ำเพิ่นรถพอน้ำเพิ่นรถ
ค่ะค่ะจดแล้วปูเตรียมแล้วค่ะ
เออ อืม
ตัวซีอยุท้ายหมุนขึ้นหมุนลงคล้ายๆกับเลขสองที่ปู
อืมเป็นตัวไทยนี่
สองแปดสอง
ครับสองแปดสองจดไว้แล้วปูจะได้ขีดเส้นใต้อีก
เอาตัวนี้ละเอาที่พอสี่สอง สองแปดสองแล้วก็สองแปดสี่
ครับผม
เน้นเนาะตัวที่นี่กับตัวที่คือ คือ พอจุดไปโอ้ ปู
กับไอ้แปด
ปู
ที่มันอยู่เนาะ
ปู ผู้บอกเพิ่นแนวบางหวดบางนั่นผู้ใดไปบอกที่เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
อ๋อปูนาคราชนี่แหละที่ว่าปูดอนนี่แหละไปบอกปู
โอ้
เพิ่นบอกว่าจังไดปู่เว้าสู่ทั้งสองฟังแหน่
เออแต่ผมเพิ่นจะบอกว่าเลขเขาเลยเด้อนี่แหละสามชุดนี่แหละ ที่มือลงไปคือเลขชุดนี้มันบอก ชุดชุดที่ปล่อยไป เออนี่แปดห้าสองแล้วก็ มาสองแปดสี่ เออแล้วก็มาสองแปดสองนี่แหละ
ค่ะ
รวมตัดหน้าตัดหลังกันอยู่ด้วย
โอ้โชคดีทั้งช่องได้ยินเสียงปู่นำเนาะ
โอ้เป็นบุญ
โอ้ยจะเป็นบุญเนาะ
เป็นบุญเป็น
วาสนา
เป็นบุญเป็นบุญเออ
บุญ
เป็นบุญครับเด้องวดนี้
ไทยกับเขาหลายหลาย
ค่ะ
ปูกะ
เอาเอาบัตรเลขสองตัว
ให้ตามนี้เนาะ
เอาเอาสอง
เด้อจด
ฟังเลขสองตัวบัด
ตัว
ปู ปูการันตีเด้อลูกหลานเด้อเลขชุดนี้เด้อ สองตัวเอาละไป
ค่ะปู
เออแต่ถ้ามันเบิ้ลแล้วลูกหลานเลขล่างมันที่ออกสามสามเด้อ
เลขล่างสามสาม
โอ้ก็กัน
เลขล่างสามสาม
สามแปดเป็นกันสามสามแปดกับสามตัวเดียวกัน
พอเทียงมันหมด เออเทียงแบบว่านี่
เด็กลางมัน
ตัวรองลงมาก็คือศูนย์สี่สองสี่ กับสามแปดนี่ตัวนี้แหละลูกหลาน
ค่ะ
โอ้สาธุ
อันนี้คือสองตัว
เป็นเลขล่างอย่างเดียวบ่ปู
อืม นี่แหละนี่แค่สองตัวชุดชุดสองมันบอก
เลขล่าง
ค่ะ
ที่ห้อยไปตามตัวกับตัวเราไป
จดแล้วค่ะปู
ค่ะ
เอาละนี่เท่านั้นละ
โอ้ย
นอกจาก
ปูปู
เดี๋ยว
จังสั่งมามาโทษหมวดบางเนี่ยเนาะปูเนาะเบอร์โทรศัพท์นี่แหม่
แต่ว่าเจ็บเลย
เอาปูงวด
แต่ผู้ได้ฝันมันวัน แต่ผู้ได้ฝันมันคือแม่นเลย เป้งเลย
เม็ดเดียวนะเบอร์โทรศัพท์ก็มันบ่ได้หลายตัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ยเม็ดเดียว
เออมันอยู่ท้ายเม็ดเดียวเลยนะเดี๋ยวก็แตกพร้อมนะ
ค่ะ
เอออันนี้มันแรงๆขึ้นแรงลงอยู่เนาะ เพิ่นก็ว่ามันแรงขึ้นแรงลงอยู่
มอง
เออ
เมื่อคืนนี่กู กินของเจียวโทรศัพท์มองอีกเนี่ย
เอาช่างละ ฝันเจ้าอีกอยู่บ่
นี่ดิ
ประมาณหลังเที่ยง
สามสาม
คืนนี่ ประมาณเที่ยงคืนนี่แหละ
ฝันมาอย่างไหน
แต่ว่าโทรศัพท์มองใหม่ไง
หืมโทรศัพท์ใหม่ปู
เออ
ใหม่อีกแล้ว
จับได้จับ
เอามันสิบ่ออกตัวเก่าตีกัน
มันมีหลายตัวอยู่เดิล่ะ
นี่สามสาม
ฮะ
นั่นแหละดับดับไปส่วนหนึ่ง
ดับได้เครื่องหนึ่ง
ฮะ
ดับดับได้
ดับท่านเหลืออยู่เครื่องหนึ่ง
รับ
ดับท่านคือเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งดับได้ครึ่งหนึ่ง
เยอะอยู่เชียงหนึ่งแสดงว่าเชียงใหม่บัดนี้เบอร์เชียงใหม่
ฮะ เอาเหรอ
แสดงว่ามีเบอร์เชียงใหม่อีกบัดนี้
ว่าแต่เพิ่นว่ามันไฟดับแล้วบัดนี้ดับแล้วเหลืออยู่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งนับมาเครื่องหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อ นี่เดี๋ยวปู สามสาม
สามสามปูก็มีแหมจ้า
สามสามเนี่ย
ปูว่าล่างมันสิออกสามสามน่ะเห็นบ่สาม
เพิ่น
เออสามสามก็มี
สามนี่
แต่ว่าคัน
แล้วนะ
จ้า
ฟังฟังความฝันปู่
บ่บ่ บ่เพิ่นฝันมาไงก่อนฝันมาไงปู่บอกไหมเนี่ย
แปดสามก็แม่นแหล้ว
โทรศัพท์ใหม่ว่าซั่นครับ
มันใหม่โทรศัพท์ใหม่ได้เครื่องเดียวเครื่องนึงมันบ่ใหม่มันมันมันมาหยุดอยู่เครื่อง
หนึ่ง
นับเครื่องนับ
มีสิบตัว
โอ้ไปยศหันพอดี
เครื่อง
หนึ่ง
เอาสิบ่แม่นศูนย์แปดสามบ่
แปดสามสาม
อืมแม่น
แม่น
แปดสามสาม
นั่นสามแปดปูก็มีอยู่สามสามก็มีนั่น
เออสามสามก็มีศูนย์แปดสามนั่นแล้วบัดนี้
เพราะว่าอยู่เครื่องเพิ่นว่าอยู่เครื่อง
เอาตัดปัญหาไปเลยเรียนสามสาม
ก็จะแปดสาม
ฮะ
ไปเลย
อยู่เครื่องกันนี่แล้วนี่
สามเมื่อแล้วนั้น
ค่ะ
ฟังฟังปูว่าเด่น
เพราะว่าทั้งนี้กับทั้งหน้าอันนี้ก็อยู่เครื่องไหมอันนี้ก็อยู่ท้ายไหม
ค่ะ
ศูนย์แปดสามน้องปูเนาะ
เดี๋ยว ปัญหาไปเลยจะจะจะให้พ่อออกคนเล่นหลายตัวเอาตัดตัวเดียวไปเลยพอจะเอาแค่สามสามตอน
นั่น
โอ้นั่นอยู่ในเบอร์โทร
สามสาม
โอ้ยสามสามบ่แม่นหรอกเลขที่มาออกสองตัวมันจะออกสามตัวเลขลูกอ่ะ
แปดสามสาม
หาใส่เอาปู
หลังเกิดล่าง
เน้นสามตัวโลด
ได้ยินบ่ล่ะ
เน้นสามตัวเลย
แปดสามสามมันเด็ปู
ฮะ
แปดสามสามมันเด้
แปดสามสามเนาะ
จ้า
เอาเขียนแปดใส่นี่เลยมันนี่
ปูแล้วอยากให้ได้สามตัว
แม่นปูยังให้ได้สามตัวเมื่อคืนปูฝันดีนะเห็นปลาเขามันต้องเขานะเลขอ่ะ
ปู ก็นั่นเด็ปูแปดสามสามน่ะ
ค่ะ
มันแมนอยู่อยู่ในเบอร์แต่ว่าคนสิบ่เห็นนะว่างั้น
แม่นอยู่ยกคือ
ครับ
เขียนลงไปไหนก็ว่าบ่เห็นนะ
อ
จ้า
เออ๋
อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนเพิ่มลงไป
เออเขียนเพิ่มเลย
เพราะว่าคัน ปูปูแก้วเพิ่นว่าคันเพิ่นได้ฝันนี่เป๊ะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วฝันเกี่ยวโทรศัพท์ปู่วัดป่าอุดร ไม่ปานนี้ไม่ไปดับท่านเหลืออยู่เครื่องหนึ่ง
เออ
ไม่เครื่องเดียว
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 ไม่ไม่เครื่องเดียวมันก็ไปตกอยู่
เฮาก็ โอ้แม่นแล้วปู
มันก็ใหม่
หม้อง
แม่น
ทั้งหลังมาแล้วก็มาใหม่ทั้งหน้าเหลืออยู่เครื่องมันก็มีแปดสามสามตัวเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่นจ้ะ
คันเพราะฉะนั้นก็ศูนย์แปดสามแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
นี่ตอนนี้ไหม เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะเอาเขียนเขียนแปดสามสามปูอยากให้ได้สามตัวมันค่อยบ่ได้ลงทุนหลาย
เออเขียนผู้บ่เขียนนี่ตรงไหนมันประกาศเขียนไว้เลยเอา
ค่ะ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 ปูเดี๋ยว
เออให้เพิ่นเขียนเขียนใส่พี่ก็ได้พี่เขียนใส่ทั้งเลย
ค่ะแม่นอยู่ค่ะข้างเครื่อง
อันความฝันเพิ่น
ตรงนั้นมันค่อยชัด
เขียนสองหางก็ได้
เดี๋ยวยังไง
เขียนสองหางก็ได้เขียนใส่ทั้งทั้ง
เขียน เขียนเต็บไป
แต่ปูปูอยากให้เขียนตัวใดแน่จ้ะปู
เขียน เขียน
ปูแล้วอยาก
ศูนย์แปดสามแล้วก็แปดสามสามเขียนสองคู่
เออ
เพราะว่ามันอยู่เครื่องกลาง
อยู่
เออ
นี่เนาะค่ะ
ในเบอร์โทรปูหมดเลย
แมนแมนเขียนสองหาง
เพราะว่าศูนย์หกหนึ่งเคยออกสามตัวแล้วแปดเจ็ดสามก็ออกสามตัวแล้วบัดนี้ปูแก้วมาฝันว่า
แมน แมน
ไฟใหม่เครื่องหนึ่งมันก็เหลืออยู่เครื่องนี่ที่ว่าท่านออกเนาะค่ะปู
แมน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 เขียนสองหางเลยแปดอันศูนย์แปดสามแล้วก็ แปดสามสามเขียนสองหาง
โอ้เป็นโชคดีเฮา
จ้า
อ่า
มา
ปูละวานเหรียญล่างเหรียญล่างมาสั่น
ลูกแก้วบอกว่าเหรียญล่าง
กะกะเฮากับวงกลมตัวนี้
สามสาม
อืม
แต่ว่าปู่วัดป่าอุดรเพิ่นผันมาติดใจอันนี้
แมน แมนต้องเขียนสองหางเขียนลงนี่สองหางเลย
ค่ะ ปูเพิ่น
ศูนย์แปดสามแล้วก็แปดสามสามสองหาง
เอา ตัวใหญ่ๆรถ
อืมพอเอาพอดีก็ได้พอดีก็ได้เออ พอดีก็ได้เออศูนย์แปด สามแล้วก็เขียนลงใต้กันอีก เขียนลงใต้กันอีกแล้วก็
มันคือคล่องหน่อยเลย
แปดสาม
แปด
แปดสามสามเขียน
ค่ะค่ะปู
ต่อกันนี่ โอ้เป็นทั้งช่องโชคดีเลยมาท่มปูเนาะ
เดี๋ยว
ได้เสียงปูพร้อม
เสียงปูพร้อม
ปากกาแดงมา
เอาเอานี่ไปนะเอาจังได
อ๋อ
เลขสองตัวนี่อย่าลืมว่าเลขสองตัวปูเน้นสี่ศูนย์กับสี่สองสองสี่ได้เน้นตัวนี้ ล่าง ที่แน่ๆคือสี่ศูนย์ ตรงเลยละ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์บุปู
โป่งเลยค่ะ
เออตรงเลยละ
เดี๋ยวเอาปากกาแดงมา
พ่วงเลยล่ะว่าสั่นสี่ศูนย์
เอาวงกลมเลยเออตัวอะไรเพิ่นบอกวงกลมเลย
บ้าบ้าป้าไว้กับผู้
อันนี้วะ
บู
กลมแดงเลย
โอ
บ้าฟ้าไว้กับ
้ยบานนี่บาฟ้าไปกับยุบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
บ้าป้าไว้กับบ่อยู่
อืมปู่แก้วนะครับ
เออปู่แก้ว
เออเกี่ยว
ปู่แก้วนี่คือเป็น
อาจารย์ของปู่วัดป่า
อาจารย์อาจารย์ใหญ่ของปู่วัดป่าอุดรนะครับ
ศูนย์สี่กับตัวใดก็ค่ะที่ปูเพิ่นมั่นใจ
สามสาม
สองตัว
สามสาม
สองตัวศูนย์
อย่าลืมประสานเป็นล่าง
สามสามล่างอันนี้เน้นล่าง
ครับผม
เขียนล่างไว้
เนาะค่ะ เดี๋ยวได้ค่ะ
วงกลมล่างเลย
เวลาอันนี้สูงการกีดกันเขาไม่ได้รับการนี้มันจึงได้รับการกีดกัน
ครับผม
ให้เขาไปก่อน เขาเอาที่หลัง
อ๋อให้เอาที่หลัง
เออ เอออันเดียวอัน ก็บอกเรากับอันมอมก็น่ะ
ฮะ
มอมมันยืนอยู่ต้นไม้ไม่มาหาปูมันเพื่อนนี่ปูได้บอกฟังมา
ว่ายังไงก็ปู่เว้าเลย
ยืนอยู่ต้นไม้ไงที่จากสมจะนั่งเอานะคนมาหาปู มันขึ้นเนี่ย
โอ้ เป็นคนแปดศอกว่าปู่
เป็นคนแต่ตอบรูปร่างสามปึ๊บ
โอ
ที่มันไปให้เรียกว่าแปดแปดหกสามนั่นน่ะ
้ เออเออเออ
เออว่าเป็นตัวนี้ ค่าเดียว
โอ้คุ้มเบินคุ้มเบินไปขอ คุ้มเบินไปขอแล้วบ่ได้แล้วบ่ไปเลี้ยงเพิ่น เป็นผู้ตาบ้าน
เขา
เออเป็นผู้ตาบ้าน
เขาก็ทุบ ตาเอง
อันอันอันนี้มันบ่เป็นเรื่องของเฮาดอกปู่
ฮะ
บ่บ่เป็นเรื่องของเฮาบ่เป็นหยัง
พ่อแม่เขามาท่วงกู
โอ้ไปท่วงกับปู่
บอกเพิ่น เพิ่นอยากให้
อ๋อต้องไปบอกซุ่มก็จะไปขอพุ่น
มันไปเดือดร้อนปู
เออ บ่บ่เกี่ยวกับปู่เฮา
เพิ่นซื้อได้เพิ่นก็เลย
อืม
เออเพิ่นซื้อได้เออ
ไปหาปู่จ้า
คือเขาเขาไปบอกผู้ใหญ่
อ๋อ
ให้ผู้ใหญ่มาบอกผู้น้อยซุ่มใดไปขอ
จ้าค่ะ
แม่นแม่น
คันบ่ซั่นเพิ่นสิเอาให้ตายนะ
เขาบอกกูว่าจะไปทำเรื่อง
ผิดสัญญากับเพิ่น
เออเออเพราะว่าเพิ่นมีจิตสัมผัสเพิ่นรู้
ให้ให้เอาเราขาวขวดนี้
ลูกชายติ
ฟังฟัง
ขวดนี้กับหัวหมู
ลูกชายติ ได้จักคน
ให้เอาปูฟังฟังปูบอก
ฮะ
ให้เอาหยังก็ปู
ไอ้หัวหมูหัวหมูหัวหนึ่งแล้วก็กับอ่าเราขวดหนึ่งกับยาพันใบตองในแปดอันแปดกอก
แปด เอาเขียนให้เพิ่นนะ
เขียนไว้เพื่อผู้ใดได้ฟังเพิ่นสิได้นั่น
เขา เอ่อกูที่ให้กินเลยตูเดียวหางเดียวพอบ่บ่ บ่ได้ถามกูลำไรวางกันนะ
อะไร
โอ
เป็นทายเย็บ้ไว้ในเด้อ
ว่าแล้วก็หันหลังครับ
โอ้บ่ซั่น
คันไปเฮ็ดเพิ่นสิให้ปู่ไปเฮ็ดก็ได้ตัว
บ่ บ่ซั่นต้องรอทั้งช่องต้องรอเพราะมื้อนั้นเพิ่นจะขอคือหมอธรรมนี่ล่ะพอพอสมนี่ล่ะ
ค่ะ หัวหมูตัวใดอิหยังแน่ก็จ้า
เหล้าขาวขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
เหล้าขาว
เออเราขาวเกิดไงครับหัวหมูแม่ลูกหลาน
หัวหมูหัวหนึ่งยายาแปดกอกยาพัน
ขวดใหญ่
เออยา
ใบตอง
หนึ่ง
ยาใบตองเนื้อพันพันกรอบจริงๆเลย
หัวหมูก็หนึ่งบ่
ยาใบตองเพิ่นสูบใบตอง
จังน้อย
หัวหมูหนึ่ง
ผู้เฒ่าโบราณ
ยาสูบ
อ่า
แล้วไปขอญาตเขาจะนั่งนี่ครับออกออกปากพวกเลย
ใบตอง ใบตอง
ออกตัวเดียวพุดๆเลย
จัก
อ่า
โอ้ท่านเฮ็ดให้เพิ่นสิให้
เออ
ถูกว่า
เพิ่นสิ
แล้วแล้วแบบนี้กูเป็นญาติยกมอม
เออ
โอ้บอกเป็นญาติมาเมื่อคืนนี่ล่ะมาหาปูเมื่อคืนนี่ก็เลย้มาถาม
โอ
เฮ้ยหัวหมูที่เป็นกูบอกว่าตาเป็นกรรมเป็นเรื่องอยู่ว่าไง
โอ้ โอ้
ก็เลยมาคุยกัน ไอ้จากจุ่มเด้อเบิ่งจากจุ่มวิธีการเข้าเด้อประตูเนี่ยเพิ่นเด้อ
ต้องบอกเพิ่นพุ่นแล้วต้องบอกเพิ่นพุ่นแล้วเพราะว่าอ่าลูกบ่รู้นำเพิ่นเด้
เขาให้มันเป็นเรื่องเดียวนี่เดียวหนักแล้วเขาเขา
เลขที่ชุดนี้
เพราะว่านาคนาคราชมันพุ่นน้ำเปียกเบิด
เออ
กูก็จะได้ไปเดินไปโทรหาหมอมันขึ้นนี่เรื่องขึ้นอ่ะ
นั่นแล้ว ผมก็ฝันนะเห็นป้าเขาไว้ ผมฝันอย่างที่นี่เลขเขาแล้ว
เออเออเออเลขชุดนี้แหละเลขชุดที่บอกไปไง
อ่า
มันเข้าเลยที่ละมอม
เข้าแล้ว
เพราะว่า เป็นว่าไอ้เลขสามสามตัวล่างปฏิให้เนี่ยถ้าไปพุ่นสามตัวบนปฏิให้
ได้หมดไปหมดเวลาไปละ
ตามที่เป็นเราที่มันขึ้นเนี่ย
ฮะ ฮะ
เออ
เอาทำนี้เนาะ
จ้ะ
อันปัว
กูเข้าใจกูได้กิน
ปัว
แล้วว่าจะ
ปัว
อืม
อันได้เวลาแล้วเด้อมันมีสายของผมผมรับสายก่อน เอาทำนี้เนาะ
ญาติโยมไอ้ญาติโยมไปนั่นเด้อ
เออได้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 เอาทำนี้เนาะ
แล้วก็ห่วงอยากให้ไปทายถ้ำน้ำพันไป
เอาเอาจะเลยไอ้ เอาเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้ที่สายหญิงตัวมาบ่
บ่บ่ผู้อื่นผู้อื่นกัน เอฟ ซี เอฟ ซี ผม
เป็นผู้
เอาเอา
สายบุญสายบุญ
เป็นแต่เสียงมันมี
เอารับสายคนทุกคนรับสาย
ครับครับครับผมรับสายกัน
โอ้ยดังคัก
ฮัลโหล อืม อาจจะเลื่อนพ้นมาไหนเนาะที่มองแรงได้ จับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนทั้งเห็นมินเทเด้อ
มีเงินใส่
ค่ะ
เออ
สาธุสาธ
สงกรานต์เนาะค่ะปูเนาะ
เออ
ุ
สาธุ
ได้อีกถืออีกผู้บอกนี่ก็เลย
ปูฟันตัวใดหนักๆปู
อ่า อ่าต้องต้องรออีกทีนึง
รออีกทีนึง
รอรออีกความฝันปูอีกโค้งทีทีนึง
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิเน้นตัวใด
ค่ะ
ที่เน้นตัวใดคือต้องรอจากปากว่าผู้ที่ฝันนี่บ่ตัวฮอดมือออกนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ฮอดมือนั้นฝันมือเลขที่ออกไปรับบักม่วงเพิ่นว้ายเต็มทั้งถุงสองถุงสามถุงต้อยเอาอยู่ทั้งแหม่ลดลงมาตารางเก็บเอาใส่ถุง
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ครับแต่ว่าในใจมือนี้คลิปนี้นี่มั่นใจคู่ใด
มันใจแล้วเออมันใจแล้วคือเลขเขาแล้ว
ค่ะ
ตัวใดล่ะคู่
ก็ เพิ่นเพิ่นบ่บอกตัวเนาะ
ครับ
เอาให้วะ นี่จะได้นี่ล่ะอ่าบ่ต้องซื้อผู้จังนึงว่า
สอง สองแปดห้าสองแปดสี่นี่บอก
เออเออนี่ล่ะทุบนี่ล่ะหนึ่งสองสามนี่คู่นี่แล้วก็หนึ่งสองสามหกคู่นะ
ครับ
เลขสองสองตัวนี่มีสามคู่ แล้วเลข สามตัวนี่มีหนึ่งสองสามคู่มีหกคู่นะ
ครับ
มีเลขหกคู่ปุ๊บมั่นใจคือผู้ฝันเมื่อคืนนี่มันมีเขียนไว้ทั้งนี้นะเขียนไว้หกคู่เนี่ย
ครับผม ครับ
อ่าให้ว่ารอเบิ่งปูฝันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเพิ่นมาบอกว่าเอาคู่นั่นเด้อมอมเอาคู่นี่เบิ่มอมทีนะ
ครับ
เออเอาเอาเอา
ปูจังจะมั่นใจได้เนาะ
แต่ว่า
แม่นแม่น
ค่ะเนาะ
เออกูต้องมั่นใจคือจังเลข หางโทรศัพท์นี่เนาะ
ค่ะ
เออ
แต่ปู่เจ้าเพิ่นเพิ่นก็มั่นใจคักเนาะปู่เนาะงวดนี้
งวดเดียว
ครับ
เออเพิ่นก็ว่ามั่นใจคือปูปูอยู่นี่ไปบอกเด้
ครับ
เอาไปบอกว่าเงินกับแมนไปบอกอีกนี่ไปสามองค์พุ่นน่ะ ไปสามองค์ไปว่าเงินไปองค์เดียว ไปงวดนี้ไปสามองค์เลยนะไปบอกเพิ่น
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนเด้อ
จ้า
สาธ
อ่า อ่า
สาธุสาธ
รวยุรวยรุวยเป็นเศรษฐีทุกผู้ทุกคนเด้อ
กราบนมัสการครับ
จ้า
เขามาหาปู่รวยมัดเบ็ดหนีวิธีมัดอ่ะ
โอ้สาธุสาธุ
สาธ
ุ
อ่าอ่าให้คิดตามให้คิดตาม
เอา มันคือตัวใหญ่เมืองเกิ่งอยู่คือว่าบ่ชัดเนาะ
ก็ตอนนั้นมันบ่ทันได้นั่นเขาก็หันกล้อง